แล้วพุ่นนะ
ว่าเขาจะรุ่งว่ะ
ปลาตองน้อยครับผม นะครับจะมีแต่ปลาตอง
ไล่ไปไล่มาออกไปตาม
นะครับปลาตองปลาดุกนะครับ จับยกโซ่อีกนะ
โอ้
วันแล้ว
อ๋อของนี่นะ
<laughs> ฝนตกค่ำพี่น้องเลย <laughs> ตายตายตาย ว่าหัน แดดฮ้อนๆครับบัดนี้ฝนตกแล้วครับผม ครับ
ครับ
ไปได้ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้ว
ไปกวนมันออกเลยเดี๋ยวฟัง
เนี่ย ได้แล้วอีดุกอีดุก สวัสดีครับสวัสดีสู้คุณทุกคนครับ
โอ้
อ้าวได้อีกแล้วได้อีกแล้ว จักตัวแล้วเนี่ย
ว่าแล้วว่ะ
สองตัวแล้วเด้อไอ้ โอ้หมาขนาดผู้นี้นายแบบ
มันเป็นไม้ก็ได้เมื่อเนี่ย
<laughs>
ยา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 
เออมื้อนี้นายแบบได้ก้อนหมู่เลยมื้อนี้
ไม่บ่ยืนโซ่เด้อมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ยืนโซ่ได้นี่
มันส่งจ่อไหม
อืม จับยกโซ่อีกนะ
โอ้
วันแล้ว
อ๋อของนี่นะ
เฮ้ยปากแม่
ปล่อยปล่อยเอาสั่น
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
ครับผมมื้อนี้ก็ นะครับมาอยู่หมายเก่าอีกคือเก่าครับ นะครับ หลังจากไอ้เมื่อ เมื่อเมื่อเมื่อใดก่อนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อน ลงเวิ้งนี่ครับผม ลงเวิ้งนี่นะครับกับได้ปลาหลายเติบครับ แล้วก็หมู่บ้าน
บ้วนใหญ่ดิปลาดุก
นะครับหมู่บ้านกับไปทางพุ่นนะครับ ไปหมายทางพุ่นนะครับ
มือวานนี่บ้วนคือปลาตองน้อยเนาะเขา
ว่านกับพ่อได้นะครับพ่อได้อยู่นะครับ ผู้มานกับมาน
ปล่อย
นะครับ
ไหลลงมือ
วันนี้กลับมา หมายเก่าหมองเก่าครับ
ขึ้นไปสูงใจหมดนะ หาความมี
กับพิกัดตรงนี้ก็คือ
เขาเนี่ย
นะครับก็คือหน้าปังนะครับหน้าปังหรือหน้าถ้ำนะครับ
จะล้อแลล้อแลอยู่นี่จะไปทางไหนบ่
นะครับเป็น เป็นถ้ำของหาอยู่หากิน ของ ชาวตำบลน้ำไม้แล้วก็ใกล้เคียงนะครับ
ไปมึงดูมีบ่โอ้ไปบ่ ขึ้นไปแล้ว
อยู่ข้างมึงอะบักจาน
ที่อยู่ใกล้ๆกับที่มีแถวอำเภอ
นั่นละ
อ่า ขออภัยครับอ่า ตำบล
คนบ่เคยย่านเลย
ตำบลหน้าไหมนะครับแล้วก็
ย่านเมียงล่ะ
พอนาหลับ นะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรครับผม
ปลาคนอยู่ในแหบ่เป็นเลย
มีเซียนสะดุ้งหน่อยคือเก่าครับ
เป็นเยี่ยมที่ดีเลยทั้งมือ มาแล้วมันโตแล้ว
ปลาก็ ธรรมชาติครับผมปลาธรรมชาติเน้นๆครับจะมีแต่ปลาตองครับปลาตองปลาดุกครับ
ของใส่ของของ
ครับ
มันมันลงน้ำ
ทางผลกับมีเลยพี่น้อง
ยุ่นเปียวของไม่พอตู้ดูยุ่น
แต่ให้ได้กำข้อซะก่อน
จำ
อืม
ผู้หนูนี่ ผู้หนูเราก็เขาอ่ะ
ใส่ซุนบ่ทางนี่
บ่สู้อยู่
ว่ามันคือบอนอยู่ว่าหั่นน่ะ
บ่อนดูบ่สู้
บอนบอนคือข้างนอกข้างใน
บ่อนทั้งนอก แหขาดเนาะเอาแหขาดมา
นั่นได้บอกหอยอีกแล้ว
มันลูกน้อยก็ได้
วันนี้นายแบบ นายแบบมาดีมื้อนี้ มาแบบนายแบบเอาก้อนหมู่เลยหมันๆเลยนี่
ที่พ่อเอากว้างเดี๋ยวมันพ่อจะคว้างนะเอา
มันเที่ยวเขาหูเลย
ช่วงนี้ก็บ่ได้ไป
นี่ในแบบ ปลาสลิด
บ่ได้ไปลงป่าบ่ได้ไปลงป่า
ในแบบได้ปลาสลิด
การกุศลหรือซื้อบัตรนะครับเพราะว่ามัน
ลุกว่ะ
ช่วงนี้บ่ได้ไปครับมัน
พูดนายแบบผู้พูดบ่เป็น
อาเอ้ย
มาแล้วครับโอ้สะดุ้งได้แล้วพุ่นนะ
เจ้า
ว่าเขาจะรุ่งว่ะ
ปลาตองน้อยครับผม นะครับจะมีแต่ปลาตอง
ไล่ไปไล่มาออกไปตาม
นะครับปลาตองปลาดุกนะครับปลาดูก็มีอยู่แต่บ่พอจักเทื่อ
พวกนี้อีกดีจะเรื่องหรอก มองนี่คอยจอง ผู้ใส่หนีไปใส่กันเรื่องของไผ
โอ้เจ้าสิ เจ้าสิจองเจ้าก็จองรถไม่ยังอีกล่ะ
มองนี่คอยจอง ยิง
ที่ว่ามันคุ้มปากดู
เอาเอาละครับมีดน้อง ไอ้ท่ามนี่ขึ้นซื้อเรื่องปิงอยู่แล้วครับผม
นี่จะปี ปั๊บปี
อืม
ปั๊บปี
จะมีเขาก็เป็นนั่นแหละ ช่วงนี้บุญนะ
บ่เจ้าย่างให้เบิ่งหันก่อน
ก็ ช่วงนี้บ่ได้ไปลงบ่ได้ไปลงป่าซื้อบัตรนะครับเพราะมัน มันไก่แน่นะครับทั้งไก่ทั้งแพง
หยุด
นะครับ
เราคลองมาแข่งมากูนะ
น่านไปเอาของว่าสั่นไปไปเอาของให้เพื่อนบ้าน
ได้แล้วคือว่าออกไปแล้ว
ตัวหนึ่งโดด ตัวหนึ่งรอดตาแขไปเลย
ฮะ บอกบัว
เป็นตากล้องพร้อมเป็นหน่วยสนับสนุนพร้อมได้เลย เป็นหน่วยสนับสนุนทางบก
ตามใส่หอม
นี่ทางขาม
เป็นไงแล้วกับหมานนะครับหมู่บ้านเนี่ยโอ้ได้หลายแปดสิบตัวครับผม
เอ้า
นี่ยังเลย ดึกอีปิงขึ้นมาบ่ <laughs> ตัวไงครับอีปิง เอาเด้อโอ้ผู้ใดกำข้อผู้ใดฟาดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บ่หอด มาอีกแล้วครับไง หาได้ซ้ำเมื่อวานเด้อ
ไม่ได้สวัสดิ์ก็ดีขึ้นแล้ว
ไว้หมานแท้มาดิ
เออก็เอาจะผู้เดียวแท้ปลาดุกไหม
โอ้ได้เลยครับคุณแม่
ไล่แล้วไล่แล้ววันนี้
โอ้ยปะตองบุ้ม
ไปยังปลาตองน้อยปะ
บุไปอยู่น้ำแหน่ อยู่จังได
อ๋อ
มาอย่าง แหน่ กันกันเจ๊ กันแด้
เดี๋ยวผู้เดียวไล่ดิ
มันก็ขึ้นอยู่ห้องมันละ คือคือน้ำกันตัว
มันนี่เขาดูอ่ะ
สาดุงกับมีได้ทางนี้
แหผมขาดซื่อ
ขึ้นอยู่ข้างกันเนาะมันบ่หวานจริง
ถ้าเขาแห่เอาท้องมานี่
เย็นมันดึงมันทำเทียอยู่เนาะ
โอ้โหนี่ตัวบางไงนึงเห็นว่านั่น
มันก็ขาสะดุ้งมาขึ้นนี่นะมันขึ้นอยู่ดี
ตัวบางไงนึง
คุณดูดูจังได๋สะดุ้งที่ค่อยสิไปหอด
ลอยลอยไปหานายแบบแล้ว
มัน ว่านค่ะแม่มันยกขึ้นกับว่านจะเข้าอ่ะนะยกขึ้นในพ้องว่านจะเข้าดู
เดี๋ยวบอกก่อน
อืม
ตัวดำๆกระเดือบกระเดือบลอยไปหานายแบบแล้ว
เอามาปลดปลดลูกจะตัวด้วยนี่
นั่น หาปลาดุกมาพ่อปะกันนี่
นั่นบางไหนมันหาปลาบ่พอ ปลาดุกความ คนชัวซะมาได้ปลาดุกป่ะ
เอา
ห่างโอ้
แหบ่ทัวดิ
ตัวบางไงอ้วนคือรู้
น้าจัน
โอ้ยใครจะคล่องเลยจัน
เอาขึ้นไปเถิง
<laughs>
ขึ้นไป
นั่นนี่เป็นอะไร
ใส่ติดบ่
เรื่องนั้นไม่ปล่อยเดี๋ยวมึงกูเบิ่งหัน
ปล่อยมันจะปล่อยเลย เดี๋ยวย่างมาหาเดี๋ยว
เนี่ยได้ปลาดุกแล้วทางนี้แต่บ่ฮู้ว่าสิเอาจังใดบาทนี่
คนเอาเปล่าเป็ดเนาะ
นี่ได้กระตองเลย
อืม โอ้นี่ก็ได้นี่
มันมีอยู่ปลาดุกอ่ะ
ขึ้นไป
พ่อ
อืม
เสื้อเสื้อเขาบ่น่ะเขาไม่เหยียบที่แรกเลยพวกผ่านละห้าหกตัว นี่แหละ
นี่หันเรียน
โอ้ยคนที่มันเลย
กลับมาหาปลาน้ำบ้าน
พวกคอยหาปลาบ่เป็น
นะครับ น้ำหนองน้ำท่าม นะครับที่ได้
ว้า
ที่ได้ดีกว่าไปลงบัตรนะครับ
มันคือบ่ร่วงล่ะฮะ บัวมันคือเขาดีแท้
อันนั้นเตือไปลงบัตรลง
ว่าบ่ดีกันเด้อ
ห่างกะ บ่ได้ก็ไปเฝ้าครับ
เอามาได้เด้อจานมึงจะปล่อยลงน้ำเด้อ
เดินทางไกลนะครับ
ว่าเขาเอาอีหลีแล้วเจ้า
ทางเทือไปก็เดินทางไกลบางเทื่อก็ไปนอนข้างนะครับไปนอน
หมามันเกิดไปแล้ว
ปลาจนเน่าแล้วบ่ได้กับตัว
ข้างขึ้น นะครับ
ฝากประเทศไทย
ตัวซ้ำหมา
ถึงค่าน้ำมันรถเนี่ยนะครับมันก็
ตัวฝากหมา
ว่านจะที่เหล็กกูนะ
หาทางเทือบ่ได้ป่ามันก็
คนมันอยู่เนาะ
ว่าทุกคนประเทศไทยเขา
ขาดทุนครับผมมันก็บ่คือนะ นะครับ
เครื่องบรรลุกัน
มาหาน้ำบ้านก็พ่อได้
ปีงจับเคยสองตัว
พ่อได้กินได้ขายนะครับ
จับไปยาเถอะ
เขาบ่เคยอย่างเลย
พ่อแม่นก็ต้อง
ปลาตอง
ก็ต้อง
มันเอาแหขึ้นแล้วบ่ปลาดุกอีกทีนี่ ปลาดุกบ่
ดุกเด้อเขาสะดุ้งเด้อดุกเอ้ย
โอ้ยหนัวเออมึงเนี่ยไปเนี่ย
โยน
ย้อนรอดย้อนรอด
<laughs> อย่าโยนอย่าโยน
โยนรถ
ย้อนรอดห่วย
เอามาหันความงุยมันขาขาดรุดขาดนึงเราดัน โยนมาบาดรุดออกซ้ำบาดนี่
โยนมาเลย
เร็วๆนะ
โยนไป
โยนก็โยนวะ
ตุ้ม เออนั่นละ
ล่าลี่แล้วมึงล่าลี่เด้อ
บ่แม่นสามแล้วบ่เนี่ย
สาม
ว้ามือนี่คักขนาด
แตกแตก
มันนี่คือหมาเถอะวะ
ลูกบุตร มันออกกันนี้เลย คอยเบิ้งแล้วเบิ้งแล้ว
เอาเอาคักเอาแน่เถอะมึงแม่มือนี่แม่เหรอ เป็นไผเดี๋ยวนี้
ใส่เลยเอาอีกแล้วบ่
ถ้าเขาเอาปลาเป็น มองคอยมันไม่นอนเลยเลย
ปลายังนั่น
ลูกบุตร
ต่อ
โอ้
ต้องเฮียน
สี่ตัวแล้วเอามาสี่คนแล้ววันเนี้ย ก็คือหอยสูงเท่าไหร่
มาหา
ไปได้ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้ว
นั่น
ลุกบ่
ไปกวนมันออกเลยเดี๋ยวฟัง
เนี่ย ได้แล้วอีดุกอีดุก
ทางนี้มันบ่มี
ไว้แห้งนี่ละบัดเนี่ย
นี่คือกันละ
มิดซีรีเว้ย
แล้วแต่สิเลิกบ่เลิก
คนบ่ไปตกก็คือ
ยกจังได้คนตัวนั้นน้ำทางน่ะ มึงว่าหยังสัน มีแต่คนตัวจุกอยู่
วันนี้นายแบบยืนทาแล้วบัดนี้
บ่มีดอกข้อง
ไปแล้วครับพี่น้องมาดิโอ้ยฝนตกค่ำพี่น้องเลย <laughs> ตายตายตาย ว่าหัน แดดฮ้อนๆครับบัดนี้ฝนตกแล้วครับผม ครับฝนตกค่ำค้นหาปลาครับผมนะ นะครับ ฝนตกแห้งเติบครับผม นะครับได้พักกันมานั่งอยู่ไอ้ นั่งอยู่เทียงหน้าหน่อยครับผม นั่งอยู่เทียงหน้าหน่อยกัน นะครับกับลูกไส้นะครับ โอ้ฝนตกฝนตกพี่น้อง ผมว่าแล้วมัน มันห่อนมันเอามาสองสามมื้อแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เห็นบอกว่าเห็นบอกข่าวว่าที่มีฝนนะครับเนาะพายุสิเข้าว่าซั่นเข้ามื้อนี้ เสือกเข้ามื้อนี้ครับผมนะ นะครับ